ไม่อยากหน้าแก่ต้องดูสิ่งนี้ครับ หน้าแก่เนี่ยหลายๆคนเวลาพูดถึงก็นึกถึงแต่ริ้วรอยนะครับหรือว่าพวกตีนกาหน้าผากพวกนี้นะแต่ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูสิ่งนั้นสิ่งเดียวนะครับคุณอาจจะหน้าแก่ไปแล้วสิบปีแล้วถึงจะมารู้ว่าหน้าคุณแก่ลงก็ได้ครับดังนั้นเราต้องตรวจให้ไวครับตรวจตัวเองนะครับให้ไวนะครับหนึ่งคือต้องดูเรื่องฝ้ากระ ถ้าฝ้ากระเริ่มมีนะครับแสดงว่าผิวหน้าคุณเนี่ยเริ่มไม่แข็งแรงพอที่จะสามารถกำจัดเม็ดเลือดขาวได้ตามธรรมชาติแล้วครับมันก็จะเห็นฝ้ากระขึ้นมาบนใบหน้าสองคือผิวแห้งผิวคนเราปกติจะเป็นผิวกลางๆก็คือไม่มันเกินไปแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปถ้าผิวคุณเริ่มแห้งแล้วก็มัน ทีโซนขึ้นมาจากตอนแรกไม่เป็นแสดงว่าตอนนี้มอยเจอไรเซอร์ของคุณถูกผลิตได้น้อยลงแสดงว่าคุณเริ่มหน้าแก่แล้วครับสามคือหน้าคุณหมองคล้ำผิวเราเนี่ยจริงๆมันมีความสามารถในการดีท็อกผิวคุณลองมองหน้าผมผมอายุประมาณจะสี่สิบและปีหน้านะครับนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าผิวหน้าเราเด็กพอเนี่ยเราจะสามารถหน้าใสตลอดเวลาได้ถ้าหน้าผิวคล้ำเนี่ยแต่ว่าการกำจัดของเสียบนผิวหน้าเราเนี่ยเริ่มช้าลงนะครับสี่คือรูขุมขนนะครับรูขุมขนเนี่ยเวลากว้างมันจะสังเกตดูมันจะอยู่ตรงนี้ครับข้างๆจมูกนะครับกับหว่างคิ้วแถวๆนี้ถ้ามันเริ่มกว้างขึ้นแสดงว่ากล้ามเนื้อมันเริ่มคลายตัวไม่สามารถบีบรัดรูขุมขนได้เหมือนกับตอนเราเป็นวัยรุ่นนะครับห้าคือร่องแก้มร่องแก้มเนี่ยเวลาคุณยังไม่ทันได้ยิ้มนะครับถ้าคุณยิ้มแล้วมีร่องแก้มอันนี้เป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นได้แต่ถ้ายังไม่ทันได้ยิ้มคุณเห็นร่องแก้มตรงนี้แสดงว่าผิวหน้าของคุณนะครับมันเริ่มแล้วครับที่จะมีการยุบตัวของไฮยานะครับที่อยู่ใต้ผิวนะครับหกก็คือใต้ตาลึกใต้ตาลึกเนี่ยส่วนที่ยุบลงไปก็คือตัวชั้นของไขมันที่ใช้เติมเต็มใต้ตานะครับดังนั้นถ้าใต้ตาคุณลึกเนี่ยแสดงว่าไขมันเริ่มฝ่อลงแสดงว่าคุณเริ่มแก่แล้วครับเจ็ดก็คือเหนียงปกติเนี่ยผิวหน้าเรานะครับตรงกรอบหน้าเนี่ยจะเป็นรูป V shape โดยธรรมชาติอยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้เป็นคนหน้ากลมหรือหน้าอ้วนนะครับตั้งแต่ตอนเด็กแต่ถ้าคุณเป็นคนหน้าเรียวเนี่ยแล้วอยู่ดีเริ่มเห็นแก้มหย่อนๆลงมาเริ่มเห็นเหนียงด้านใต้คางนะครับแสดงว่าคุณเริ่มระบบการเผาผลาญลดลงนะครับเนื่องจากคุณเริ่มแก่ลงแหละดังนั้นถ้าหน้าแก่นะครับผมแนะนำว่าให้คุณป้องกันดีกว่ารักษาเพราะว่าถ้าคุณรอให้รักษาเมื่อไหร่นะครับมันจะเป็นการรักษาเพียงชั่วคราวอย่างเช่นคุณใช้ฟิลเลอร์เติมใต้ตาร่องแก้มคุณใช้โบท็อกซ์ลดริ้วรอยอาจจะได้สักหกเดือนฟิลเลอร์ได้สักปีถึงปีครึ่งเมโซเซเลบทำให้ผิวหน้าใสได้ครับอาจจะ หนึ่งถึงสาม เดือนไลโปวีใช้สลายไขมันหรือเหนียงได้อาจจะหายไปแต่ถ้าคุณกินเยอะอาจจะกลับมาเป็นอีกดังนั้นผมแนะนำว่าคุณป้องกันดีกว่าครับป้องกันทุกอย่างที่ผมบอกนะมันทำพร้อมๆกันนะครับตั้งแต่งดโดนแดดโดยตรงนะครับงดการนอนดึกนะครับแล้วคุณนอนให้พอวันละ แปดถึงเก้า ชั่วโมงกินอาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับเพื่อคุณจะสามารถไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้โดยเฉพาะมื้อเย็นครับแค่นี้ก็จะช่วยป้องกันได้แล้วคุณก็ลดการใช้ฟิลเลอร์โบท็อกเมโซนะครับหรือไลโปวีน้อยลงครับสำหรับคนที่สนใจนะครับที่จะสอบถามเกี่ยวกับการรักษาก็คือมันเลยมาแล้วห้าปีสิบปีมีทุกอย่างที่คุณหมอบอกแล้วก็สามารถสอบถามมาทาง inbox ได้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ